เมื่อเราปฏิบัติเนี่ยค่ะเราก็ถือว่าเราเชื่อว่าเราประกอบเหตุอย่างไหนเอาไว้เราก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นนะคะเหมือนอย่างกับที่ พระสารีบุตรเจอพระอัสสชิอะค่ะแล้วก็ถามว่าพระศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร พระอัสสชิก็บอกว่า สมณโคดมสอนว่าของทุกอย่างมาแต่เหตุถ้าเผื่อเรามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเราก็ ค้นไปให้พบเหตุแล้วเราก็จะต้องแก้ปัญหานั้นได้ ทีนี้สังเกตสิคะคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย พอมีคำถามอะไรเนี่ยพอพูดไปสักประโยคสองประโยคถูกไหมที่พูดเนี่ยถูกไหมถูกหรือผิดจะถูกผิดอยู่วันยังค่ำเลยหรือไม่อย่างนั้นก็ อะไรนะคะ ใช่ไม่ใช่ จะติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือยังยึดว่าถูกผิดอยู่เรื่อยๆแต่พระพุทธเจ้าไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่มีมีแต่ว่าถ้าเราเจอเหตุแล้วแล้วเราแก้ที่เหตุมันก็จบถูกไหมคะเหมือนอย่างกับเรา ทำได้ที่มันหลุดออกมาจากหลอดได้เนี่ยแล้วมันก็ยุ่งเป็นปมไปหมดเลยถ้าเราค่อยๆแกะปมออกได้มันก็เรียบร้อย มันไม่มีถูกมันไม่มีผิดทีนี้ทำยังไงล่ะคะที่การปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะล้างไอ้ความถูกความผิดเนี่ยเพราะหลายๆคนเนี่ยค่ะพอมาถามปัญหาเนี่ยพูดไปสักประโยคสองประโยค เราก็กำลังฟังดีๆดีๆอ่ะ ถูกไหมคะที่พูดเนี่ยถูกไหมคะ คือจะถูกจะผิดอยู่ท่าเดียวอ่ะ ซึ่งมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดนะคะเพราะอย่างพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าเวลาที่เราจะพิจารณา หรือเอาอย่างนี้ค่ะตอนที่ดิฉันเข้าวัดไปเนี่ยท่านอาจารย์สิงห์ทองบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราทำอุปาทานขันธ์ห้าให้กลายเป็นขันธ์ห้าตามธรรมชาติเท่านั้นแหละ จบเรื่องมาคิดดูมันก็จริงเพราะว่าถ้าเรารู้จักร่างกายของเรา ชีวิตของเราด้วยความเป็นร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันก็เป็นห้าส่วน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าเรารู้จักมันด้วยความเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันไม่มีปัญหาละ แต่เราเนี่ยไปยึดตามอุปาทานขันธ์ห้า พอเป็นอุปาทานขันธ์ห้าความยึดมั่นสำคัญผิดมันเข้ามา ร่างกายของเราซึ่งเป็นเหมือนบ้านเรือนเนี่ยเราก็ไปยึดแล้วว่าเป็นตัวเรามันก็มีตัวเราขึ้นมามีตัวเขามีพรรคพวกมี ไม่ใช่พรรคพวก มันก็มีถูกมีผิดมีอะไรต่ออะไรซึ่งมันล้วนแต่เป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้นเลย แล้วเราก็ยึดอย่างนี้ค่ะไม่ยอมวางเลย ตกลงใจของเรามันถึงทุกข์ไงคะเพราะถ้าเผื่อมีถูกมีผิดเนี่ยเราก็จะต้องคิดว่าเราต้องถูกวันยังค่ำเลย แต่ถ้าเผื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าของทุกอย่างมันเป็นสภาวะธรรมถ้าเผื่อเราค้นพบเหตุที่มันไม่ถูกกิเลสเราแล้วเราแก้มันไป และ งานการมันคลี่คลายไปได้อีกหน่อยใจเราก็จะคุ้นเคยกับการที่ว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยเราแก้ไขได้แล้ว มันไม่มีถูกไม่มีผิดมันมีแต่ว่ามันคล่องตัวหรือมันติดขัดหรือมันเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะถ้าเผื่อเราค่อยๆนึกอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใจของเราเนี่ย เราจะไปยึด ตามเวทนาว่าเราชอบเราไม่ชอบเราสุขเราทุกข์แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าของในโลกนี้เนี่ย มันเป็นของคู่กันทั้งนั้นเลย กามภพเนี่ยมันเป็นของที่ มีทุกข์ก็มีสุขมีมืดก็มีสว่างมีพระอาทิตย์ก็มีพระจันทร์จะเป็นคู่กันทั้งนั้นเลยแต่ถ้าเปิดธรรมะเนี่ยมีหนึ่งเดียวนะคะ อย่างที่ ตอนที่พระสารีบุตรท่านก่อนที่ท่านจะมาอยู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็อยู่กับอาจารย์สนชัยซึ่งก็เป็นปริพาชกและปริพาชกเนี่ยเขาก็จะสอนปัญหาต่างๆๆๆๆแล้วก็ กุณฑลเกสีเนี่ยมันก็ไป บวชเป็นปริพาชกอยู่ภาคยาย แล้วมันก็ฉลาดมากแล้วก็พอมันจบเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าให้มันไป ตั้งปัญหาถามถ้าเผื่อใครตอบได้ ก็ให้มัน ถ้าเผื่อเขาเป็นผู้ชายโสดก็ให้มันแต่งงานกับเขาถ้าเขา มีครอบครัวแล้วก็ให้มันยอมเป็น บ่าวเขา แล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเผื่อใครตอบมันไม่ได้เนี่ยก็ต้องมาเป็น บ่าวมัน ก็ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ก็ตอบไม่ได้ทั้งนั้นเลยก็ไม่มีใครยอมรับคำท้ามันจนกระทั่งพระสารีบุตรไป ไอ้พวกเด็กๆแถวนั้นก็บอกให้พระสารีบุตรเนี่ย มันจะเอากิ่งหว้าปักเอาไว้ถ้าใครสอนปักกิ่งหว้าก็แปลว่ารับท้านะคะทีนี้พระสารีบุตรก็เคยอยู่ในสำนักปริพาชกมาแล้ว มันก็ตอบปัญหาของกุณฑลเกสีได้หมดเลยกุณฑลเกสีก็ให้พระสารีบุตรถามคำถามพระสารีบุตรก็บอกอะไรที่มีหนึ่งเดียว มันก็ตอบไม่ได้นะคะซึ่งพระสารีบุตรก็เฉลยว่าธรรมะเนี่ยมีหนึ่งเดียวแต่ถ้าโลกนี้เนี่ยมันจะเป็นของคู่กันมีสุขก็มีทุกข์มีมืดก็มีสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราเอาตรงเนี้ยที่พระสารีบุตรบอกว่าโลกเนี่ยมันเป็นของคู่กัน แล้วพระพุทธเจ้าก็สอนว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรเลยที่มันจะอยู่คงที่ทุกอย่างเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาคือไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมคะ เราเกิดขึ้นมาเรานึกว่าเราเจริญขึ้นแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าบอกพอเราเกิดคลอดออกมาจากท้องแม่เนี่ยเราก็เริ่มเสื่อมละเพราะเวลามันก็ทำให้เราชราลงแต่ความชราในช่วงแรกของเราเนี่ยเราชอบเพราะว่ามันแลดูจาก พูดไม่ได้ ลุกก็ไม่ได้ต้องคว่ำต้องคลานเนี่ยมันค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ เราก็ชื่นใจ มิยายพระพุทธเจ้าบอกว่านี่เป็นความเสื่อม ที่ปิดบังเราก็บอกว่ามันเป็นความเจริญนะคะนะเราก็ชอบใจเด็กมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพอถึง กลางหัวเรา เที่ยงวันเนี่ยก็พอดีเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่ก็จะทรงที่อยู่อย่างนี้แล้วพอต่อมาก็คล้อยต่ำถ้าเราดูขาที่เด็กที่ค่อยๆโตขึ้น กับต่อมาเนี่ย เด็กมันก็ค่อยๆเสื่อมลง มันไม่โตขึ้นแล้วนะคะมันเสื่อมลงแล้ว ตอนแรกแข็งแรงเดินได้ดีต่อมาก็เริ่ม หลังโกง ค้อม ลง แล้วก็ เริ่มที่จะไม่ดีเริ่มที่จะไม่ดี ทีนี้พอเรา อย่างนี้เนี่ย เวลาผัสสะมากระทบ แทนที่เราจะไปยึด ว่าที่เราคิดเอาไว้ที่อุปทานเอาไว้เนี่ยว่ามันจะต้องถูกต้องปลายเสมอ ของในโลกนี้มันคู่กันมีสุขก็มีทุกข์มีดำก็มีขาวมี ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะพอผัสสะอะไรมากระทบเราปุ๊บเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยึดอย่างที่อุปทานมันบอกให้เรายึดเอาไว้ เราก็ คิดทั้งสองข้างถ้าเผื่อตอนนี้สิ่งที่มากระทบเราเนี่ยมันทุกข์มันไม่ดีเราก็ให้นึกเอาไว้ว่า ทุกข์มันคู่กับสุขเพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าทุกข์จนกระทั่งใจเราแย่สติแตกหมดเลยแล้วก็คิดอะไรไม่ออกหลับตาหายใจลึกๆนะคะ ทุกข์ คือสุขน้อยๆแล้วเราค่อยๆลืมตาขึ้นมาเมื่อกี้ที่รู้สึกมันมืดไปหมดสติมันเริ่มมาเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าสุขน้อยๆกำลังเกิดขึ้นแล้ว อย่างนี้บางทีพอสติมันมาได้ไอ้ที่เมื่อกี้นี้คิดอะไรไม่ออกเลยมันอาจจะคิดได้แล้วก็พ้นแก้ปัญหานั้นไปได้ สุขก็อย่าเพิ่งดีใจเป็นว่าว ติดลมบนเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเหมือนอย่างกับลูกโป่งที่หลุดมือเราไป เราหลับตา ทุกข์น้อยๆเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นที่เรากำลังจะโอ้โหหัวเราะเต็มเสียงเนี่ย เหมือนว่าวที่มันหลุดจาก ลูกโป่งที่มันหลุดจากมือเราไปอ่ะมันอาจจะถูกลมพัดไปแล้วก็ไปชนเอาหนามต้นไม้อะไรแปะตกลงมา เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรา คิดอย่างนี้เนี่ยค่ะการปฏิบัติธรรมเนี่ยถึงแม้เราจะยังไม่มีสติเต็มที่เราจะยังไม่ได้เก่งจริงๆยังไงแต่พอเราคิดพอผัสสะอะไรมากระทบปุ๊บ ไม้ท่อนหนึ่งต้องมีสองปลาย เพราะฉะนั้นใจเราจะสงบขึ้นค่ะเพราะถ้าเผื่อมันเป็นอย่างที่เราถูกกิเลสเนี่ยใจมันก็จะเฟื่องฟูเหมือนอย่างกับว่าน้ำขึ้นเต็มตลิ่งแหมดีใจ พอเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บมันก็น้ำลดหวบใจของเราที่ขึ้นลงอย่างรวดเร็วอย่างนี้เนี่ยมันคือความทุกข์ เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าให้ดูดีๆเนี่ย เราไม่ได้สุขทุกข์เพราะว่าบุคคลอื่นหรือว่าอะไรอะไรอะไรในโลกนี้มาทำให้เราทุกข์สุขอะค่ะแต่ใจของเราเองเนี่ยที่เราไม่มีหลักในการที่คิดแล้วก็พอผัสสะอะไรมากระทบปุ๊บเนี่ยเราก็ปลิวตามมันไป แล้วมันก็เปลี่ยนคุณภาพเพราะว่าของทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เรายึดหลักอันนี้ไว้เนี่ยค่ะเราก็จะคลายจากความถูกผิด ใช่ไม่ใช่นะคะ ดีหรือไม่ดีเราก็จะมองมันเป็นกลางๆไปหมดเลยเพราะของทุกอย่างมาแต่เหตุถ้าเราประกอบเหตุไว้ดีมันก็ต้องดีแต่มันไม่ได้จำเป็นถ้าเราประกอบเหตุไว้ไม่ดีเราไม่รู้ว่าเราประกอบเอาไว้ไม่ดีแค่ไหนอย่างไรเหมือนอย่างกับใจเราเนี่ยค่ะเป็น กระป๋องน้ำกระป๋องหนึ่ง และแต่ก่อนนั้นเราก็โกยเอาแต่น้ำขี้โคลนใส่เข้าไป คราวนี้เรารู้แล้ว เราก็จะตั้งใจเอาแต่น้ำใสเอาแต่สิ่งที่เป็นธรรมใส่เข้าไป มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันค่อยๆจางลงจางลงจางลงเรื่อยๆนะคะและถ้าเผื่อเรานึกถึงองคุลิมานเป็นตัวอย่างอะ เราก็ไม่เคยฆ่าคนสักคนหนึ่งกับองคุลิมานฆ่าคนมาตั้ง999คนและองคุลิมานยังสามารถที่จะจบสิ้น ทุกอย่างที่เป็นผิดบาปในชาตินี้และท่านก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้และถ้าเราเอาจริงเอาจังเนี่ยเราจะไม่มีทางเลยที่จะบรรลุธรรมถ้าเรานึกอย่างนี้เนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าการปฏิบัติธรรมของพวกเราเนี่ยเราจะตั้งใจปฏิบัติจริงๆไม่โลภไม่ เพราะว่าที่เราทุกข์กันเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างว่าเราจะทำสมาธิเราจะเอาสติกุมใจเราเอาไว้แล้วก็อยู่กับลมหายใจ แต่ด้วยความเคยชินตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยทุกอย่างเราไม่เคยฝึกที่จะประกอบเหตุให้สมควรกับเหตุเลย พอเราเรียนหนังสือเนี่ยเขาก็ต้องบอกละต้องสอบให้ได้นะต้องให้ได้ที่หนึ่งนะต้องให้ได้อย่างโน้นอย่างนี้เราจะอยู่ที่ผลทั้งนั้นเลยค่ะเราไม่เคยเอาใจอยู่ที่เหตุแล้วก็ตั้งใจทำเหตุจริงๆจริงๆเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างของเราเนี่ยพอเรามาปฏิบัติก็เหมือนกันพอนั่งไปหน่อยนึงนะเขาบอกว่าถ้าเปิดใจเรานิ่งเนี่ยลมหายใจเราจะต้องละเอียดลงละเอียดลงละเอียดลงเราก็จะบีบลมหายใจโดยไม่รู้ตัวทีนี้มันยังไม่ได้ละเอียดจริงๆอะค่ะไปสักพักหนึ่งมันก็รู้สึกเหมือนมันอึดอัดคล้ายๆกับว่าเราหายใจไม่เต็มปอด เราก็กลัวว่าถ้าเผื่อเรามาหายใจลึกเข้าไปใหม่จิตเราหยาบอีกแล้วเราก็บังคับบังคับมันในที่สุดก็ไม่ไหวมันก็เฮือกขึ้นมา เราก็แทนที่จะพิจารณาว่า เราเองเราทำไม่ถูกวิธีโกรธ นี่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะไม่พูดตรงๆเพราะท่านบอกว่าถ้าท่านพูดตรงๆปุ๊บมันเป็นสัญญา แต่ท่านก็จะ ให้เราได้สติคิด อย่างท่านอาจารย์มหาบัวเนี่ยท่านก็จะบอกเราก็รู้ว่าคนทุกคนมาปฏิบัติเนี่ยนะเพื่อหวังที่จะพ้นทุกข์ ตั้งใจปฏิบัติเพื่อที่จะให้กิเลสมันหายไปจากใจเราให้ใจของเราเนี่ยมีแต่ธรรมะอยู่ เราภาวนาเพื่อจะละกิเลส แต่เราเห็นเผลอกระพริบตาเดียวอะตั้งใจ ปฏิบัติสะสมกิเลสเอาสะสมกิเลสเอาก็ได้โทสะไงคะเพราะว่าพออั้นลมหายใจพอมันเฮือกขึ้นมาก็ คล้ายๆกับว่าไม่ได้คิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเฮือกเฮือกอย่างนี้เพราะว่าเราไปบีบลมหายใจโดยไม่จำเป็น ทีนี้ถ้าเราพิจารณาไตร่ตรองจริงๆสังเกตดูค่ะเวลาเราตั้งใจทำอะไรอย่างผู้หญิงเวลาจะเย็บผ้าเนี่ย ร้อยเข็มเนี่ยเราไม่รู้ตัวเราหรอกค่ะเราอั้นลมหายใจนะคะเวลาที่เราจะสนเข็มเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเพราะฉะนั้นอ๋อเวลาทำสมาธิเราก็อั้นลมหายใจเราไม่ได้ให้มันค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติพอรู้เหตุอย่างนี้เราก็ระวังแล้วเราก็หายใจไปตามปกติมันก็ดี เราก็แก้ไขนี่คือการที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ท่านก็ให้ธรรมะที่เป็นหลักของการปฏิบัติไม่ว่าจะปฏิบัติอะไรว่าต้องมีอิทธิบาทสี่อิทธิคือฤทธิ์อำนาจความสำเร็จบาทก็คือฐานที่ตั้งฐานที่ตั้งของความสำเร็จก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เริ่มต้นเราต้องรักใคร่ไอ้เรื่องที่เราจะทำอะค่ะเราจะทำสมาธิเนี่ยเราก็ต้องรักใคร่ที่จะให้มันเป็นสมาธิด้วยธรรมชาติไม่ใช่ไปบีบบังคับนะคะ พอเรารักใคร่เราใส่ใจเราสนใจแล้วก็ ศึกษาทบทวนดูวิธีการว่าจะเป็นยังไงแล้วถ้าเผื่อมันเกิดความผิดพลาดอย่างนั้น พอมีความสนใจใส่ใจมีความภาคเพียรทำอยู่เรื่อย มีใจมีจิตตะที่จะไปคอยสังเกตดูถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ไปหาความรู้ไปดูตำรับตำราอะไร วิมังสาแก้ไขปรับปรุงเพราะฉะนั้นมันก็จะดีนะคะมันก็จะถูกวิธีเราก็จะทำได้เราก็จะ ค่อยๆค่อยๆแล้วก็จะมีสติรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่เหมือนอย่างกับ ชาดกอันหนึ่งที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเผื่อ พราหมณ์พวกพราหมณ์เนี่ยค่ะถ้าเผื่อ เขาแต่งงานแล้วเสร็จแล้ว ผัวเกิดตายโดยที่เขายังไม่มีลูกผู้ชายเนี่ยญาติพี่น้องข้างผัวก็จะมาเอาทรัพย์สมบัติหมด นี่ในเรื่องเนี่ยนางพรามณีเนี่ยมันท้องได้5 เดือนละ ไอ้ น้องเขยก็คิดว่าโอ้ยถ้าเผื่อลูกของพี่ชายที่อยู่ในท้องพี่สะใภ้เนี่ยมันเป็นผู้ชายเราก็จะไม่ได้ริบสมบัติมันก็จะจำไปขู่พี่สะใภ้ว่า ออกจากบ้านไปออกจากบ้านไปไอ้พี่สะใภ้ก็ตื่นกลัวไม่มีปัญญาที่จะตั้งก็ถามบอกก็ลูกในท้องฉันเอ้า ลูกแกอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แล้วทำยังไงล่ะ ไอ้น้องเขยก็บอกว่าไปหาหมอให้เขาผ่าดูถ้าเผื่อลูกแกเป็นผู้ชายแกก็อยู่ได้ มันก็ควรจะคิดนะคะ5 เดือนมันจะอยู่ได้ยังไง มันก็ให้เขาจูงไปหาหมอก็ผ่าท้องลูกมันก็เป็นผู้ชายจริงๆค่ะแต่ลูกมันก็เลยตาย เสร็จแล้วพอหลังจากที่แผลมันดีขึ้นไอ้น้องผัวก็มาไล่ ออกจากบ้านไปมันบอกอ้าวก็แกพาฉันไปให้หมอผ่าก็เห็นแล้วว่าลูกเป็นผู้ชายแต่แกโง่เซ่อผ่าแล้วแล้วลูกแกตายแล้วมันก็เหมือนแกไม่มีลูกอะนะคะตกลงไอ้นี่ก็เลยต้องระเหระหอนออกไป ไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่ควรจะเป็นของตัวเนี่ยค่ะถ้าเราไม่มีสติปัญญาและเราไม่รู้จักที่จะรักษาตัวเราเราก็ขาดทุนมันอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคืออะไรคือการที่เราจะมาเพิ่มพูนสติความระลึกรู้เมื่อมีสติแล้วเนี่ยสติมันก็จะ เป็นสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็จะกลายเป็นปัญญาเห็นชอบขึ้นมาเพราะใจของเราเนี่ยมันเป็นพลังรู้มันเป็นสติสัมปชัญญะปัญญาอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ฝึกปรือมันไอ้กิเลสที่มัน หลวงตาเรียกมันว่านางบางเงามันก็เลยเข้ามาอยู่ในไอ้ส่วนที่ สติเราไม่ได้เต็มวัดเม็ดเต็มหน่วยมันมี ช่องว่างที่เป็นจิตไร้สำนึกใช่ไหมคะอวิชชามันก็เข้ามาแล้วพอเวลาที่เราจะคิดอะไรที่มันจะเที่ยงตรงตามความเป็นจริงมันก็ทำให้เราเฉกลายเป็นธรรมปฏิรูปกลายเป็นกิเลส โลภโกรธหลงขึ้นมาแทนแล้วเราก็เชื่อมันแล้วเราก็ปฏิบัติธรรมอะค่ะแต่เราไม่เคยเลยที่จะทำให้สติของเราแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็สติของเราเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งไอ้จิตไร้สำนึกของเรามันก็กลายเป็นจิตสำนึกขึ้นมาจนในที่สุด ใจของเราที่เป็นพลังรู้เนี่ยมันก็มีสติเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบานซึ่งพอมันเป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบานเนี่ย อะไรที่ผัสสะเข้ามากระทบปุ๊บมันจะรู้ของมันเพราะว่าธรรมชาติของพลังรู้ที่เป็นใจของเราเนี่ยมันจะรู้ตามความเป็นจริงรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่นะคะซึ่งไม่ต้องไปถามหาใครเลยถ้าเราค่อยๆปฏิบัติให้ถูกวิธีอย่างนี้เนี่ยเราก็ สามารถที่จะมีความเชื่อใจมั่นใจของเราแล้วเราก็จะสงบและเราก็จะรู้ยืนบนขาตัวเองได้พึ่งตัวเองได้เราก็จะไม่พูดกับใครก็ถูกไหมคะฉันถูกหรือเธอถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไม่ยึดแล้วว่าถูกผิดเราจะรู้แต่ว่าเหตุมันเป็นยังไงเราค้นพบต้นเหตุแล้วเราแก้ที่เหตุแล้วตกลงปัญหามันก็หมดไป หรือเราก็ไม่ให้อย่างนางพรามณีอะค่ะ หัวเด็ดตีนขาดแล้วก็บอกว่า ถ้าเผื่อ ลูกฉันเป็นผู้หญิงฉันก็จะออกจากบ้านไปนะคะ ถ้าเรายืนยันอย่างนี้ด้วยความหนักแน่นมั่นคงไอ้น้องเขยมันก็มาทำอะไรเราไม่ได้ ใครใครจะมาบีบบังคับเอาเราไปผ่าท้องได้ถ้าเผื่อเราไม่ยินยอม เนี่ยค่ะทุกอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าถ้าเรามีสติสักอย่างมีความระลึกรู้แล้วก็ทบทวนสิ่งที่ ถ้าเราไม่รู้เราก็ไปหาผู้รู้เราก็ไป ถามตำรับตำราหรืออะไร แล้วพระพุทธเจ้าเองท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นครูเท่านั้นนะท่านเป็นกัลยาณมิตรของเราทุกคนที่ คิดที่จะปฏิบัติที่จะ ศึกษาธรรมะแล้วก็ท่านก็บอกด้วยว่าธรรมะของท่านเนี่ยถ้าเผื่อท่องจำเฉยๆแล้วก็เอาไปพูดคุยกันเท่านั้นเนี่ยไม่เรียกว่า พุทธศาสนาหรือพุทธธรรมแต่ถ้าเผื่อเป็นพุทธธรรมเป็นพุทธศาสนาเนี่ยคือรู้แล้วต้องเอาไปลงมือปฏิบัติแล้วก็ต้องทำให้ใจของเราเนี่ยมันมีความ หนักแน่นมันมีสติสัมปชัญญะปัญญาเห็นชอบและเราก็เห็นตามที่สิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านบอกที่เรียกว่าพุทธธรรมนะคะมันถึงจะทำให้เราสามารถที่จะยืนบนขาตัวเองพึ่งพาตัวเองได้มีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและถึงเราจะเคยผิดเคยพลาดมาดิฉันเองบอกว่าก็งองูมันมาก่อนชอชิงเราก็ต้องโง่ก่อนฉลาดเราไม่ต้องเสียใจค่ะที่เราทำผิดทำพลาดเพราะถ้าเราไม่โง่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าฉลาดเป็นยังไงใช่ไหมคะ ว่าเราเคยโง่สักหนึ่งหนแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะไม่โง่อีกแล้วเราก็จะไม่ทำผิดซ้ำอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยค่ะ และถ้าเกิดเราจะท้อใจขึ้นมาเราก็รู้ประวัติพระสาวกทั้งหลายเราอย่าไปอ่านพระสารีบุตรพระโมคคัลลาค่ะเราอ่านพระองคุลิมาลแล้วเราก็จะมีกำลังใจว่าโอ้ยท่าน ดูสิโอ้ยขี้โคลนของท่านนี่มันมหึมาพันลึกแค่ไหนท่านยังทำจนสำเร็จได้ หลักก็คือว่าหนึ่ง เราต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่และครูบาอาจารย์ ตอนองคุลิมาลไปบวชใหม่ๆเนี่ยหลังจากที่ ท่าน ช่วย ให้คนท้องคลอดง่ายไม่เจ็บท้องคลอดแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ใส่บาตรนิยมชมชื่นท่านมากเพราะตอนแรกเขาสงสัยว่าท่านเนี่ยปลอมตัวมาทำเป็นว่าเป็นพระนะคะเขาก็ขว้างปาไม่ใส่บาตรสารพัดทุกวันที่ท่านออกไปบิณฑบาตเนี่ยค่ะเหมือนทหารผ่านศึกกลับไปเนี่ยมีแต่แผลตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเลือดตกยางออกไปทั้งนั้นเลยพอต่อมาหลังจากที่ท่าน ให้คาถากับ คนท้องแล้วเขาคลอดง่ายและอะไรเนี่ยท่านก็ค่อยสบายขึ้นคราวนี้ก็มีคนมาหลังจากที่ฉันจังหันเสร็จก็มีคนมาชวนคุยอย่างโน้นอย่างนี้ กรรมเวรอะไรถึงมีอาจารย์อย่างนี้ ที่หลอกให้ท่านฆ่าคนอะไรเงี้ยใจองคุลิมานก็อดที่จะสงสัยไม่ได้นะคะถึงจะคิดบอกว่านั่นก็เป็นเรื่องของอาจารย์วัวคอกใครก็คอกคนนั้นแต่มันก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะท่านก็พยายามที่จะคิด เพราะว่าคิดว่าถึงขอลาพระพุทธเจ้าไปหาอาจารย์อาจารย์ก็คงไม่บอกหรอกว่าความจริงเป็นยังไงเสียเวลาเปล่าๆนะคะ ในที่สุดเนี่ยค่ะท่านเพียรพยายามที่จะหาเหตุผลที่เราบอกมา ของทุกอย่างอะผัสสะที่มากระทบเราเนี่ยเหมือนไม้ท่อนหนึ่งมันต้องมีสองปลายท่อนหนึ่งคือระแวงคลางแคลงว่าท่านคิดยังไงอะท่านถึงให้เรามาฆ่าคนพันคน ยังไงยังไงท่านก็คงคิดว่าเราคงต้องเพลียงพล้ำถูกใครฆ่าตายไป นะคะแต่บังเอิญเราไม่ถูกใครฆ่าตายไปซะก่อนแต่ก็แหมมันก็อดสงสัยไม่ได้ทำไมถึงทำร้ายเราอย่างนี้ แต่พอคิดอีกที พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ถ้าเผื่อท่านสอนเราโดยที่เป็นค่าหน่วยกิต เราก็ เอาสตังค์ให้ท่านไปแต่ว่าเราก็ยังติดอยู่ที่สำนักตักกศิลาเราจะได้เจอพระพุทธเจ้าหรือนี่ก็ท่านส่งเราให้ออกมาอย่างนี้ ท่านก็คิดแต่เพียงว่าให้เราฆ่าคนแต่ท่านไม่ได้คิดว่า เราจะได้เจอพระพุทธเจ้าได้บวชกับพระพุทธเจ้า ได้รู้ว่าบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติในโลกนี้แล้ว แล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่าท่านให้โอกาสทองแก่เราเหรอ พอท่านได้คิดอย่างนี้เนี่ยค่ะไอ้ใจที่จะคลางแคลงที่จะอะไรพอใครมาพูดเนี่ยมันก็ไม่หวั่นไหวตามละ อย่าว่าท่านอาจารย์โอ้ยท่านอาจารย์มีบุญคุณเหลือเกินถ้าท่านไม่ให้เราทำอย่างนี้เราก็ยังติดอยู่ที่ตักกศิลาไม่รู้ว่ามีพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้ปฏิบัติเห็นไหมคะคนเราเนี่ยถ้าเผื่อเราคิดผัสสะทุกอันเนี่ยค่ะมันมีสองปลายทั้งนั้นอย่าไปติดอยู่ปลายอุปทานปลายเดียวว่า อาจารย์เรานะ ใจร้ายคิดจะทำร้ายเราถ้าคิดอยู่แค่นี้เนี่ยเราก็แย่ แล้วเราก็ไม่มีทางที่จะทำให้วิกฤตอันนี้เป็นโอกาสของเรานะคะแต่พออย่างนี้ปุ๊บโอ้โห นอกจากจะกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เนี่ยมันไม่ต้องกัดฟันกตัญญูแล้วมันสุดหัวใจเลยและใจมันก็เป็น ปีติสุขขึ้นมาตกลงท่านได้มีแต่ได้และได้ พอทีนี้พอใจมันมีปีติสุขมันหมดความระแวงครูบาอาจารย์แล้ว พอมันจะเหนื่อยมันจะเพลียคนอื่นเข้าพักกันโอ้เขาไม่ได้มีบาปหนักอย่างเราอีกนิดนึงนะอีกหน่อยนึงนะตกลงบางทีท่านไม่นอนทั้งคืนท่านก็ไม่เพลียท่านก็ เวลาที่ท่านปฏิบัติมันก็ได้มากขึ้นแล้วก็กำลังวังชามันก็มีนะคะ น้ำถึงมันจะโสโครกยังไงยังไงถ้าเราเติมแต่น้ำใสน้ำใสน้ำใสเข้าไปไม่เผลอสติไม่เหมือนพวกเราค่ะท่านอาจารย์สิงห์ทองว่า จะเอาแต่น้ำใสใส่อะแต่พอเผลอสติเนี่ยเอาใส่เข้าไปมากกว่าไอ้ขี้โคลนเดิมอีกแล้วก็มาบ่นว่าโอ้ยทำดีแล้วไม่เห็นได้ดี มันเป็นอย่างเงี้ยนะคะสติของเรามันไม่ทันมัน ระงับไอ้ความผิดพลาดของเราไม่ได้แล้วเราก็เลย อะไรคะที่เขาก็บอกว่า บุญก็ทำบุญก็หาบาปก็คอนนะคะไปทอดกฐินไปทำบุญแต่ก็กินเหล้าเมายาไปเล่นไพ่ไปตลอดทางตกลง เราไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นธรรมะเราทำสิ่งที่เป็นอบายมุขสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งนั้นเลยและเสร็จแล้วเราก็หาว่าทำไมบุญของเราไม่มีหรือบางทีเอาขับรถจะไปทำบุญละแต่รถกับความสนิท ก็อาจจะตายหรือว่าบาดเจ็บสาหัสนะคะตรงนี้แหละค่ะถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยพอเรามาปฏิบัติธรรมแล้วจะไม่มีคำว่าผิดถูกดีชั่วและใช่ไม่ใช่นะคะเราก็จะของทุกอย่างมาแต่เหตุเราก็จะค้นให้พบเหตุแล้วเราก็จะแก้ไขที่เหตุแล้วเราก็จะปรับปรุงตัวเราเพราะยังไงยังไงใจของเราทุกคนเนี่ยค่ะมันคือพุทธะรู้ตื่นเบิกบานอยู่แล้วเราทำสติของเราให้คมไวให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีช่องที่ไอ้เจ้าอวิชชามันจะเข้าไปแทรกอยู่ได้ ยังไงยังไงนะคะไม่มีคนฉลาดไม่มีคนโง่ค่ะแต่ก่อนดิฉันก็เถียงท่านอาจารย์บอกว่าคนฉลาดมันก็ต้องได้กำไรสิเจ้าค่ะไม่พระพุทธเจ้าบุคคลจะล่วงทุกข์เพราะความเพียร ไอ้ ใจอันนี้เนี่ยพลังรู้อันนี้เนี่ยมันเป็นความฉลาดอยู่แล้วมันฉลาดอยู่แล้วแต่เราเองไม่รู้จักรักษามันไม่รู้จัก หาสติที่จะเป็นองครักษ์พิทักษ์ให้มันฉลาดรู้เท่าทันแล้วก็อาสวัคยายานที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันเที่ยงตรงต่อความเป็นจริงนะคะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้และเราตั้งใจปฏิบัติจริงๆรับรองค่ะดิฉันเชื่อแน่ว่าเราทุกคนเนี่ยค่ะจะต้องได้ผลเพราะว่า ดูองคุลิมานเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ หวังว่าคงเป็นประเด็นที่พวกเราก็จะได้มาเสวนากันแล้วก็ทำอะไรต่อเรียนเชิญคุณอนุวัฒน์ค่ะ